สวัสดีครับ สำหรับคนที่ทำอยากทำสีผมนะว่าจะทำลักษณะไหนเป็นสีที่ตามราศี ของตัวเองให้เป็นมงคลนะฮะแบบปังปังปึงปึงปังปังนะฮะ นะมามาเริ่มกันเลยนะฮะจะเริ่มจากราศีแรกนะครับราศีธนูนะราศีธนูนะครับ ราศีธนู อ่าสีตาน้ำตาลธรรมชาตินะฮะสีน้ำตาลธรรมชาติจะไม่จะให้มีความคิดนะฮะ ความคิดที่เป็นกลางนะฮะความคิดนะฮะโดยธรรมชาติแล้วคนราศีธนูนี่จะเอาใจเอาแต่ใจตัวเองนะ นะฮะก็ ทำเป็นสีผมสีน้ำตาลธรรมชาตินะครับเหมาะกับเสริมสร้างบุคลิกนะฮะสร้างความเข้มขึงนะฮะร่าเริงแจ่มใสนะฮะ สำหรับราศีธนูก็ สีน้ำตาลธรรมชาตินะฮะร่าเริงแจ่มใสนะครับ ราศีต่อไปนะครับราศีมังกรราศีมังกรราศีมังกรก็คือน้ำตาลม่วงนะฮะเสริมโชคลาภปังปังเฮงเฮงรวย น้ำตาลม่วงน้ำตาลม่วงราศีมังกรนะฮะ ราศีต่อไปราศีกุมราศีกุมก็คือสีบอลอ่อนนะฮะอารมณ์ดีไม่วู่วามนะฮะอารมณ์ดีไม่วู่วาม นะฮะราศีกุมนะครับราศีต่อไปราศี มีนนะราศีมีนดำแดงนะฮะอันนี้ราศีมีนดำแดงช่วยมากเลยเรื่องการเงินคำพูดนะฮะได้ทรัพย์ได้ทรัพย์นะครับได้ทรัพย์ได้ทรัพย์นะครับ แต่ราศีมีนนี่ก็คือพอทำแดงดำแดงดำแดงแล้วนะฮะก็รวบผมพอสมควรนะครับ จริงๆแล้วก็คืออยากให้ราศีมีนก็คือให้ปล่อยผมนะครับให้ปล่อยผมแต่ถ้าทำงานทำการนะฮะ แบบไม่เอื้อเฟื้อเท่าไหร่ก็คือรวบผมพอสมควรนะครับราศีมีน ต่อไปนะครับราศีเมษราศีเมษราศีเมษนะฮะสีแดงออกม่วงนะฮะสีแดงออกม่วงเลยราศีเมษอ่าทำไงอ่ะอ่าสีแดงออกออกออกม่วงนะฮะช่วยให้เรื่องการเงินนะฮะเงินเข้าง่ายหรือมีไฮไลท์แซมก็ได้นะฮะมีไฮไลท์แซมก็ได้ถ้าไม่สะดวกนะฮะมีไฮไลท์แซมนะฮะ แดงม่วงนะครับ จะเสริมเรื่องการเงินฮะ ปัดเป่าอุปสรรคนะฮะเสริมความ อ่อนหวานบนใบหน้านะครับเสริมความอ่อนหวานบนใบหน้านะครับ เพราะว่าราศีเมษอาจจะมีแบบความเคร่งเครียดอยู่นะครับ ราศีต่อไปราศีพฤษภนะฮะราศีพฤษภสีน้ำเงินอ่ะราศีพฤษภสีน้ำเงินอ่าทำไมสีน้ำเงินนะฮะช่วยไม่ ไม่ให้เกิดความย่อท้อนะฮะมีมุมมองใหม่ๆนะฮะมีมองใหม่ๆมีกำลังใจนะฮะ ทำให้แบบสีผมขึมๆจัดจ้านนะฮะแบบนี้นะมีสีขึมๆหน่อยนะฮะ จะเป็นคนเหมาะกับสีน้ำเงินนะครับ อ่าราศีต่อไปราศีเมถุนราศีเมถุนนะฮะราศีเมถุนก็คือ อ่าชมพูไฮไลท์นะครับแบบแซมๆแบบมีไฮไลท์นะครับจะถูกโฉลกเพราะว่าเป็นสาวที่ปีเกิดเนี้ยจะดีที่สุดเลยนะฮะแต่ความรักความสมหวังนะฮะเกี่ยวความรักเลยนะราศีเมถุนนะฮะราศีต่อไปราศีกรกฎนะราศีกรกฎสีผมธรรมชาตินะหรืออยากจะทำสีผมก็ไฮไลท์สีน้ำตาลอ่อนๆนะฮะไฮไลท์สีน้ำตาลอ่อนๆ ทำให้ จิตใจหนักแน่นนะจิตใจหนักแน่นขึ้นนะครับจิตใจหนักแน่นขึ้นราศีต่อไปนะครับ ราศีสิงห์นะฮะราศีสิงห์สำหรับผู้ราศีสิงห์นะครับ ราศีสิงห์ นะฮะก็คือสีผมเข้มตามธรรมชาติแบบไม่มีไฮไลท์นะครับถูกโฉลกเหมาะที่สุดเลยนะครับ อ่าราศีต่อไปราศีกันไฮไลท์สีฟ้านะราศีกันทำไมอ่าอ่าช่วยเสริม ให้มีความมุ่งมั่นนะฮะไม่มีความมุ่งมั่น มีเกิดความคิดใหม่ๆเกิดการเรื่องงานมีความคิดนะฮะ มีไอเดียใหม่ๆนะฮะไฮไลท์สีฟ้าเลยอ่าราศีต่อไปราศีตุล อ่าราศีตุลสีส้มธรรมชาตินะสีส้มธรรมชาตินะ ทำไมอ่ะ เพราะว่า เอ ก็มีที่ว่า รักใคร่เพื่อนฝูงเนาะ รักใคร่ทุกเพื่อนฝูงแล้วก็เป็นคนทันสมัยอ่ะเป็นคนทันสมัยคล่องแคล่วว่องไวนะฮะอ่าราศีตุลนะฮะสี ธรรมชาติสีส้มธรรมชาติอ่าสีส้มน้ำตาลนะฮะหรือว่าจะไปไฮไลท์อะไรแหละเขาเรียกว่าไลท์ โลไลท์อะไรแบบนี้สลับไปมาก็ได้นะฮะสลับในผมนะฮะ นะฮะเป็นคนทันสมัยนะฮะ ราศีตุล อ่าราศีต่อไปราศีพิจิกนะฮะราศีพิจิกอ่าสีน้ำตาลเข้มแบบน้ำตาลนะน้ำตาลเข้มแบบน้ำตาลอ่าทำไมอ่ะ เงินไหลไม่หยุดเงินไม่ออกง่ายเงินหมายความว่า อ่ามาอยู่กับเราแล้วอ่า แต่นี่ขี้เหนียวเปล่าเขาเรียกว่าขี้เหนียวเปล่าอ่าก็ไม่แน่ใจ <laughs> ก็คือมีเงินเข้ามาแต่ จะจับจ่ายใช้สอยเนี่ยออกไปไม่ได้ง่ายๆก็แล้วกันนะฮะอ่าก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากนะฮะขอกดไลค์กดแชร์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันนะครับขอบคุณครับ